ตัวนี้เราสามารถที่จะเล่นพร้อมกันได้นะครับ ถ้าเราคลิกพร้อมกันเสียงก็จะมาพร้อมกัน
เสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม
สำหรับในวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ Sound Board นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วนะครับ ก็ให้มาคลิกที่ตรงปุ่ม ปุ่มเล่นเสียงตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า Sound Board ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปข้างในนะครับ หลังจากที่เราคลิกเข้ามาข้างในแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะสร้างตัว Sound Board ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ให้คลิกตรงที่สร้างแผ่นงานตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิกที่ตรงสร้างแผ่นงานมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตั้งชื่อตัว Sound Board ของเรานะครับ แล้วก็คลิกที่ตรงปุ่มสร้างตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิกที่ตรงปุ่มสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีรายการตัว Sound Board ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แสดงอยู่ตรงนี้ก็ให้เราคลิกเข้าไปข้างในตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นตัวแผ่นงานที่ยังว่างเปล่าอยู่นะครับ เราต้องทำการเพิ่มเสียงเข้าไปในตัวแผ่นงานตัวนี้ก่อนนะครับ วิธีการเพิ่มเสียงนะครับ ให้มาที่ตรงป้อนข้อมูลใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกเสียง Sound Effect ที่เราต้องการที่จะเอามาใส่ในตัว Soundboard ของเรานะครับ เอามาวางไว้นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้เดี๋ยวเราเลือกเอาไฟล์เสียงอันที่หนึ่งมาวางก่อนนะครับ แล้วเราก็ตั้งเป็นชื่อว่าเสียงหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดดำเนินการนะครับ ตอนนี้เสียงเอฟเฟกต์เสียงแรกก็ได้ถูกเพิ่มเข้าไปในตัวแผ่นงานแล้วนะครับ ในตัวอย่างเดี๋ยวเราจะลองทดลองเพิ่มเสียงเข้าไปอีกสองเสียงนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ คลิกที่ตรงป้อนข้อมูลใหม่นะครับ แล้วก็ลองลากเสียงมาวางนะครับ แล้วก็กดดำเนินการนะครับ จากนั้นเราก็เพิ่มเสียงที่สามเข้าไปแล้วก็กดดำเนินการนะครับ ตอนนี้ในตัวโปรแกรมของเราก็จะมีเสียงอยู่ทั้งหมดสามเสียงแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราจะทำการเพิ่มเสียงดนตรีประกอบเข้าไปนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ เป็นป้อนข้อมูลใหม่ตรงนี้นะครับ คลิกที่ตรงป้อนข้อมูลใหม่ แล้วก็เลือกเสียงที่ต้องการทำเป็นเสียง background music นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ คลิกดำเนินการนะครับ ตอนนี้เสียงที่เป็นเพลงประกอบนะครับหรือว่า Background Music ของเราก็ได้เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับหนึ่งเสียงเพลงนะครับ ถัดมานะครับเราจะเพิ่มเสียงเพลงเข้ามาอีก หนึ่งเพลงนะครับก็มาคลิกที่ตรงป้อนข้อมูลใหม่ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาเสียงดนตรีสองนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกดำเนินการนะครับ ตอนนี้ในตัวโปรแกรมของเราเนี่ยจะมี เสียงดนตรีอยู่ สองเสียง เพลงนะครับแล้วก็เสียงเอฟเฟกต์อีกสามเสียงนะครับที่อยู่ในตัวแผ่นงานของเรานะครับในการตั้งตัวเสียงดนตรีที่เป็นเพลงประกอบนะครับเราต้องเพิ่มขั้นตอนอีก สักเล็กน้อยนะครับก็คือให้มาคลิกที่ตรงปุ่มเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเพื่อที่จะบอก เพื่อที่จะบอกให้ตัวโปรแกรมรู้ว่า ตัว เสียงที่เราตั้งตรงนี้นะครับเราจะตั้งให้เป็นเสียงเพลงประกอบนะครับแล้วก็มาตั้งที่ การตั้งค่าการเล่นเสียงตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นตัวที่จะกำหนดว่าจะให้เสียงเพลงประกอบเรา ดังหรือว่าเบานะครับถ้าตั้งเป็นหนึ่งนี่ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเล่นเสียงเพลงที่เป็นเพลงประกอบนะครับเราก็จะมักลดเสียงให้มีระดับเสียงต่ำกว่าปกตินะครับอย่างในตัวอย่างเราจะตั้งเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับก็คือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทำการกำหนด ให้ตัวเพลงตัวนี้เนี่ย เล่นซ้ำนะครับหลังจากที่เล่นจบแล้วนะครับก็ให้เราติ๊กตัวนี้นะครับเมื่อเราติ๊กตัวนี้ เรียบร้อยแล้ว ตัวโปรแกรมก็จะรับรู้ว่าเพลงตัวนี้จะเป็นเพลง ประกอบนะครับแล้วก็เมื่อจบเพลงนะครับก็จะเล่นซ้ำให้อัตโนมัตินะครับรวมทั้งปุ่มที่เราใช้ในการเปิดปิดเสียงเพลงนะครับก็จะเป็นปุ่มแบบที่กดติดกดดับนะครับเมื่อกดครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นการเล่นเพลงนะครับแล้วก็ถ้ากดซ้ำก็จะเป็นการหยุดเพลงนะครับเมื่อเราป้อนข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดบันทึกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำซ้ำในตัว เสียงเพลงที่ดนตรีหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้ามาที่ตรงการตั้งค่านะครับแล้วเราก็ปรับระดับเสียงให้ลดลงมา กว่าปกตินะครับแล้วก็ตั้งให้มีการเล่นซ้ำนะครับแล้วก็เป็นการบอกตัวโปรแกรมด้วยว่าตัวเพลงตัวนี้นะครับเราจะใช้เป็นเพลงประกอบนะครับหรือว่าเป็น background music นะครับแล้วก็ให้ตัวปุ่มจากเดิมที่ เป็นการ กดแล้วก็ จะหยุดเองเมื่อเล่นเสร็จนะครับก็กลายเป็นปุ่มกดติดนะครับแล้วก็กดดับนะครับกดบันทึกนะครับหลังจากที่เราป้อนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ตัว ไฟล์ที่เป็น ดนตรีสองอันนี้นะครับ ก็พร้อมที่จะเล่นเป็นในรูปแบบของเป็นเพลงประกอบแล้วนะครับ ส่วนตัวเอฟเฟกต์สามอันนี้นะครับ ก็จะเล่นเป็นเอฟเฟกต์ทั่วๆไปนะครับ ถ้าในหน้าจอของเรานะครับ ถ้า มีขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่มที่เป็นสามอันเนี่ยอาจจะย่อนะครับ เหลืออยู่ที่ ตรงปุ่มสีเขียวๆตรงนี้นะครับ เราก็ อาจจะต้องคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าหน้าจอของเรามีขนาดเล็กนะครับ ก็คลิกตรงนี้แล้วก็มาที่ตรงปุ่ม ที่มีจุดสามจุดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าหน้าจอของเรานะครับ มีขนาดปกตินะครับ โดยทั่วๆไปนะครับ ที่มีพื้นที่เหลือเพียงพอนะครับ ตัวปุ่มสามจุดนี้ก็จะแสดงให้เห็นทันทีนะครับ ตอนนี้เรากรอกทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะมาคลิกตรงที่ แสดงบอร์ดเล่นเสียงตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปที่ Sound Board ของเราได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองคลิกที่ตรงปุ่มนี้ดูนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าในตัว Sound Board ของเรานะครับ ก็จะมีปุ่มทั้งหมด ห้า ปุ่มด้วยกันนะครับ โดย สาม ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มของเสียงเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็อีก สอง ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มของ เสียงดนตรีนะครับ โดยปุ่มเอฟเฟกต์นะครับ เวลาเราเล่นนะครับ ก็ให้คลิกที่ตรงที่ปุ่มเลยนะครับ
เสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม เสียงที่สอง
ตัวนี้เราสามารถที่จะ เล่นพร้อมกันได้นะครับ ถ้าเราคลิกพร้อมกันเสียงก็จะมาพร้อมกัน
เสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม
ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกสองปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเสียงดนตรีนะครับ เมื่อเรา คลิกนะครับ ก็จะมีเสียงดนตรีแสดงขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเราคลิกอีกทีนึงนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ดนตรีก็จะ หยุดไปนะครับ ในส่วนของตัวนี้ถ้าเราต้องการที่จะเล่นสลับกันนะครับ เราก็อาจจะ คลิกตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกอีกตัวที่เราต้องการที่จะเล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวจะลอง ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นดนตรี สลับไปมานะครับ แล้วในขณะที่เรากำลังเล่นเอฟเฟกต์อยู่นะครับ ถ้าเราเห็นว่าตัวเสียงเอฟเฟกต์นั้นยาวเกินไปนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกที่ตรงปุ่มหยุดเล่นตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการ เพิ่มเสียงกับลดเสียงนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการหยุดเล่นเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ ถ้าเอฟเฟกต์ของเราเนี่ยมันมีความยาวเยอะมากนะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะหยุดนะครับ ก็ให้เรามาคลิกที่ตรง สอง ปุ่มนี้ได้นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นหยุดกระทันหัน ส่วนตัวปุ่มนี้จะเป็นการ ค่อยๆเบาเสียงลงเพื่อที่จะหยุดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว ควบคุมระดับเสียงของทั้งหมดนะครับ ทั้งตัวดนตรีแล้วก็ทั้งตัว Sound Effect ตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองคลิกที่ตรง Effect แล้วก็คลิกที่ตรงปุ่มหยุดดูนะครับ
เสียงที่สาม
ถ้าเป็นเสียง Effect ที่มีเสียงยาวๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ ในตัวอย่างนี้ เสียงเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ถ้าเราคลิกหยุดเราก็จะใช้หยุดตัวนี้แทนนะครับ ก็คือหยุดกระทันหัน ถ้าเราเป็นหยุดตัวนี้นะครับ เสียงก็จะค่อยๆเบาลงนะครับ คราวนี้เรามาลองเล่นดนตรีดูนะครับ แล้วก็ลอง คลิกเบาเสียงดูนะครับ อันนี้ก็จะลดระดับเสียงลงไปอีกนะครับ และถ้าเราต้องการเพิ่มเสียงนะครับ ก็ให้คลิกที่ตรงปุ่มนี้นะครับ และเราจะเห็นปุ่มข้างบนตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มที่ เขียนว่าเปิดโหมด ดี เจ นะครับ ในตัวโหมด ดี เจ ตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่ คอยปรับลดเสียงอัตโนมัตินะครับ เวลาที่เรามีเสียงไมค์ที่เราพูดแล้วมีเสียงดังนะครับ เสียงดนตรีที่เป็นดนตรีหนึ่งดนตรีสองก็จะเบาเสียงลงมาให้อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวเสียงเอฟเฟกต์ที่เป็นเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามตัวนี้นะครับ เสียงทั้งสามเสียงนี้จะยัง เล่นในระดับเดิมอยู่ปกตินะครับ แต่ว่าปุ่มอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวเพลงประกอบนะครับ หรือว่า Background Music นะครับ ก็จะปรับ ลดระดับเสียงลงมาอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างในการเปิดโหมด ดี เจ ตัวนี้นะครับ เราจะลองเปิดตัวดนตรีดูก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดตัว ดนตรีหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ลองเปิดโหมด ดี เจ ตรงนี้ขึ้นมา ข้างในตัวโหมด ดี เจ นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีค่าที่ให้เราป้อนอยู่สองจุดด้วยกันนะครับ จุดแรกก็คือค่าที่ เราจะระบุไว้ว่าถ้ามีระดับของไมค์สูงกว่าที่ตรงค่าที่เราตั้งเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็ให้ปรับเสียงลดลงนะครับ ส่วนตัวจุดที่สองตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวการกำหนดว่าเมื่อมีการปรับให้ระดับเสียงลดลงจะให้ลดลงเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ปกติแล้วถ้าเสียงเล่นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อมีการปรับระดับลดเสียงลดลงมา ก็จะให้ปรับลงมาตรงตามค่าที่เรากำหนดไว้ในช่องนี้นะครับ อย่างในตัวอย่างตัวนี้ก็คือให้ปรับลงมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเสียงเกิน เสียงในไมค์ของเราเกินจากค่าที่เรากำหนดไว้ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นะครับ เวลาพูดขึ้นไปนะครับ ระดับเสียงที่แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ เกินตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ที่เราตั้งไว้นะครับ ตัวเสียงเพลงนะครับ ที่เราเปิดไว้ที่เราเล่นอยู่ในสองปุ่มนี้นะครับ ก็จะเบาเสียงลงมานะครับ และเมื่อหยุดพูดนะครับ เสียงเพลงก็จะดังขึ้นมาเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าในโหมดของ ดี เจ มีข้อสังเกตอยู่ คือเวลาเราใช้งานนะครับถ้าเราใช้งานกับตัวลำโพงนะครับ บางครั้งเสียงลำโพงอาจจะมาเข้าที่ไมค์ของเราได้นะครับ แล้วก็ให้ทำให้เกิดการทำงานผิดพลาดนะครับ ดังนั้นในการใช้โหมด ดี เจ นะครับ ถ้าจะให้ ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ก็ควรใช้ร่วมกับตัวหูฟังนะครับ แต่ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องใช้กับตัว ลำโพงจริงๆนะครับ ก็อาจจะต้องลดเสียง ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องลดเสียงลำโพงลงนะครับ ไม่ให้มารบกวน ในไมค์ของเรามากจนเกินไปจนกระทั่งระบบทำงานผิดพลาดนะครับ เมื่อเราเปิดโหมด ดี เจ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรา พอใจในค่าที่เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราไม่ต้องการให้มีตัวเมนูหรือว่าตัวระดับบอกเสียงตรงนี้มารบกวนสายตานะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกที่ตรง ซ่อนแถบระดับไมค์ตรงนี้นะครับ หน้าจอก็จะเหลืออยู่เท่านี้นะครับ แล้วก็เวลาเราใช้งานเราก็ยังสามารถใช้งาน ตัวปุ่มอื่นๆได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ
เสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม
สำหรับการใช้งานตัว Soundboard นะครับ ก็จะมีการทำงาน อยู่ประมาณนี้นะครับ และเมื่อเราต้องการที่จะปิดตัวหน้า Soundboard นะครับ กลับไปที่ตัวหน้าที่จะ เพิ่มเสียงเข้าไปใหม่นะครับ เราก็คลิกได้ที่ตรงปุ่มนี้นะครับ เมื่อเราปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกลับมาสู่หน้าเดิมตัวนี้นะครับ และหากเราต้องการกลับไปที่ Soundboard อีกครั้งนะครับ เราก็คลิกที่ตรงปุ่มนี้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนได้นะครับ สวัสดีครับ